หลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรค่ะอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว Bombardier Global 7500 ออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองไปเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาค่ะได้มีการออกมาเปิดเผยรายชื่อผู้โดยสารทั้ง 5 คนที่บินไปเจ็ตส่วนตัวพร้อมกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งบุคคลที่ 1 ค่ะคือคุณสิมาลาจรัสแพ้ว 2 ค่ะร้อยโทธวัชชัยกีบเมฆ 3 คุณประเทืองมรชัยภูมิ 4 คุณแก้วใจสิงห์ทองและคนที่ 5 ก็คือคุณทักษิณเองซึ่งทั้งหมดค่ะระบุว่าจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันถัดไปก็คือวันที่ 5 กันยายนโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนจากแหล่งข่าวค่ะว่าบุคคลทั้ง 4 คนเนี่ยเป็นญาติค่ะหรือว่ามีความสัมพันธ์ทางครอบครัวหรือการเมืองโดยตรงกับคุณทักษิณแต่เรื่องนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องที่ทำให้หลายๆคนตกใจแล้วก็ตามติดกันค่ะเมื่อเครื่องบินของคุณทักษิณเนี่ยได้ทะยานขึ้นสู่น่านฟ้าด้วยการมุ่งหน้าลงทางภาคใต้ของไทยก่อนจะเลี้ยววกกลับไปอีกทางค่ะคือเหนือน่านฟ้ามาเลเซียมุ่งหน้าทิศตะวันตกเฉียงเหนือไปทางทะเลอันดามันมหาสมุทรอินเดียทำเอาผู้คนค่ะติดตามกันยกใหญ่แล้วก็จับตาว่าเครื่องบินของคุณทักษิณเนี่ยจะบินไปยังประเทศใดกันแน่ค่ะและสุดท้ายค่ะจุดหมายปลายทางของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวคุณทักษิณเนี่ยก็คือที่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถึงเวลา 02:07 น.ค่ะตามเวลาของประเทศไทยและหลังจากเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวค่ะไปถึงดูไบคุณทักษิณเนี่ยก็ได้โพสต์ผ่าน X ค่ะว่าวันนี้เขาตั้งใจจะเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปตรวจสุขภาพกับคุณหมอค่ะที่เคยดูแลระหว่างที่เขาเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศซึ่งตม.ไทยค่ะถ่วงเวลาคุณทักษิณไว้เกือบ2ชั่วโมงคุณทักษิณบอกว่าทั้งๆที่คุณทักษิณเขาบอกว่าตัวเขาเองชนะคดีที่ถูกห้ามออกเดินทางไปต่างประเทศมาแล้วมีสิทธิ์เดินทางเหมือนกับประชาชนคนไทยโดยทั่วไปโดยระหว่างเส้นทางการบินนักบินเนี่ยบอกกับคุณทักษิณค่ะว่าการที่โดนตม.ถ่วงเวลาไว้นานขนาดนี้เนี่ยมันทำให้เครื่องบินค่ะไปลงสนามบินซึ่งใช้สำหรับจอดเครื่องบิน private jet ที่สิงคโปร์ไม่ทันเพราะสนามบินที่สิงคโปร์ค่ะเปิดให้บริการถึงแค่ 4 ทุ่มเท่านั้นซึ่งเวลาที่สิงคโปร์ก็เร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมงด้วยและเมื่อไม่สามารถไปลงที่สิงคโปร์ได้ค่ะคุณทักษิณบอกว่าจึงตัดสินใจให้นักบินเปลี่ยนแผนไปลงดูไบแทนเพราะที่ดูไบเนี่ยก็มีหมอกระดูกแล้วก็หมอปอดที่ใช้ประจำมานานและยังมีโอกาสได้ไปเยี่ยมเพื่อนที่ดูไบที่ไม่ได้เจอกันมานานกว่า 2 ปีกว่าแล้วด้วยและระหว่างรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบค่ะเรื่องที่อีกหนึ่งเรื่องที่คนสงสัยก็คือทำไมนักบินของคุณทักษิณเนี่ยต้องมีการวนบินวนอยู่ 2 รอบแบบนั้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณทักษิณบอกว่าสาเหตุก็คือต้องรอขออนุญาตจากสนามบินดูไบจึงมีการบินวนรออยู่พักใหญ่จนกระทั่งได้รับอนุญาตจึงได้หันหัวบินต่อไปยังดูไบเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะพาไปส่องเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวคุณทักษิณ Bombardier Global 7500 ซึ่งหมายเลขทะเบียนคือ T7GTH ผู้ครอบครองก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยแหละค่ะ อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งเครื่องบินลำนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวรุ่นใหม่ของ Bombardier ผู้ผลิตเครื่องบินส่วนตัวสัญชาติแคนาดาที่พัฒนาค่ะมาแทน Global 6000 นั่นเองค่ะ โดยเครื่องบินลำนี้ค่ะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาค่ะ ถูกดำเนินงานในช่วงแรกโดย Global Jet Aruba จนถึงวันที่ 12 มิถุนายน 2025 ค่ะ ก่อนจะมีการส่งให้ทางด้าน XQJet Middle East ค่ะ เป็นผู้ดูแลแล้วก็ให้บริการต่อค่ะ รับช่วงต่อ โดย Bombardier Global 7500 นี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในที่สุดของเครื่องบินส่วนบุคคลในยุคนี้เลยก็ว่าได้ ติดตั้งเครื่องยนต์รุ่น Passport ที่ผลิตโดย General Electric มีแรงขับถึง 18,920 ปอนด์ต่อเครื่อง สามารถทำการบินได้เร็วสูงสุดเกือบเท่าความเร็วเสียง มีความกว้างจากปลายปีกทั้งสองข้างประมาณ 32 เมตร ซึ่งจะแคบกว่า Airbus A320 เพียงแค่ 3 เมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าลำใหญ่มากๆค่ะ จุดเด่นอีกจุดค่ะของเครื่องบินรุ่นนี้ก็คือมีพิสัยการบินไกลถึง 14,260 กิโลเมตร เพดานบินค่ะระหว่าง 43,000 ถึง 51,000 ฟุต หรือบินตรงจากกรุงเทพสู่ลอสแองเจลิสได้รวดเดียวโดยที่ไม่ต้องแวะจอดเติมน้ำมันเลยค่ะ โดยราคาเครื่องเปล่าของเครื่องบินลำนี้เนี่ยอยู่ที่ 75 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 2,500 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเมื่อรวมค่าตกแต่งไปแล้วเนี่ยมักจะอยู่ที่ 100 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 3,300 ล้านบาทไทยค่ะ โดยเครื่องบินเจ็ตธุรกิจสุดหรูที่บินไกลที่สุดในโลกก็คือ Bombardier Global 7500 พิสัยบินค่ะได้ไกลสูงถึง 7,700 ไมล์ทะเล หรือราวๆ 14,260 กิโลเมตร ซึ่งต้องบอกว่าถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเพียงพอสำหรับไปเดินทางไปเมืองใหญ่ๆระดับโลกโดยที่ไม่ต้องหยุดพัก คือเหมือนกับว่าจะไปลอสแองเจลิสมาสิงคโปร์หรือนิวยอร์กมาฮ่องกงได้โดยที่ไม่ต้องหยุดพักเลยค่ะและสำหรับห้องโดยสารของ Global 7500 ค่ะ ถูกออกแบบให้เป็นคฤหาสน์บนท้องฟ้า ด้วยพื้นที่กว้างและการจัดสรรเป็น 4 โซนหลักค่ะ ได้แก่ Club Suite Conference Suite Entertainment Suite และ Private Suite รองรับทั้งการทำงาน การประชุม และการพักผ่อนอย่างเต็มรูปแบบ โดย Global 7500 ค่ะ เป็นเครื่องบินส่วนตัวแบบแรกที่สามารถแบ่งห้องโดยสารได้เป็น 4 โซน ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆค่ะ เมื่อเทียบกับเครื่องบินแบบอื่นๆ มีหน้าต่างขนาดใหญ่พร้อมการออกแบบด้านในที่ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เองค่ะว่าต้องการห้องโดยสารแบบไหน ซึ่งมีทั้งที่นั่งธรรมดา โซฟาพร้อมทีวีแบบห้องนั่งเล่นและเตียงนอน หรือมีทั้งหมดนี้ในเครื่องบินลำเดียวก็ได้ แทบจะเรียกได้ว่านี่ค่ะเป็นบ้านเคลื่อนที่สำหรับครอบครัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะโดยเครื่องบินลำนี้ค่ะใช้เทคโนโลยี Zero Gravity ออกแบบมาสำหรับรองรับน้ำหนักของช่วงหลังและคอ เพื่อลดความเมื่อยล้าหรือลดอาการบาดเจ็บสำหรับผู้โดยสารที่อาจมีปัญหาสุขภาพ และต้องนั่งเครื่องบินนานๆค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถจัดที่นั่งเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร 6 ที่นั่งได้ พร้อมห้องเตรียมอาหารในพื้นที่สำหรับลูกเรือด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอลังการเหมือนบ้านเคลื่อนที่เลยค่ะ และห้องนั่งเล่นค่ะมีทีวีขนาด 55 นิ้ว ความละเอียด 4K พร้อมระบบ home theater แบบ Bombardier Opera ที่ทำให้ผู้ที่นั่งดูทีวีบนเครื่องบินเนี่ยได้คุณภาพเสียงเหมือนนั่งดูอยู่ในโรงภาพยนตร์ค่ะ ส่วนห้องนอนก็เป็นเตียงขนาดใหญ่พร้อมห้องอาบน้ำและห้องอาบน้ำแบบมีฝักบัว โดย Global 7500 ค่ะ มาพร้อมปีกแบบ Smooth Flex Wing ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากอาการปั่นป่วนเพิ่มความนุ่มนวลของการบิน และมีการใช้เครื่องยนต์ค่ะที่ทำให้แรงขับกว่า 18,900 ปอนด์พร้อมระบบ Fly by Wire รุ่นใหม่เพื่อความปลอดภัยและความแม่นยำสูงสุด โดย Global 7500 มีพิสัยบินไกลมาก และรองรับผู้โดยสารได้สูงถึง 19 ท่าน และมีการออกแบบมาสำหรับการบินด้วยความเร็วสูงโดยเฉพาะค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์